I've always felt alone. My whole life. For as long as I can remember. I don't know if I like it or, or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. And feeling shit and bitter and angry all the time just eats away at you.
Oh, shit. What happened?
Cutscene ยาวจัง โอเค สวัสดีทุกคนนี่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky เต้าหู้ Lucky Tofu Tofu สำหรับสุขภาพของทุกคนนะครับตอนนี้ก็ได้เราอยู่ในเกม Cry of Fear เป็น mod Cry of Fear เป็นเกมเป็น mod ที่เป็น mod ของ Half-Life ภาคแรกที่ถูกดัดแปลงแบบ สุดเหนียวสุดเต็มกำลัง mod ที่โคตรดี แล้วเราก็ได้เล่นเป็นที่เห็นเมื่อกี้ตัวเอกเราชื่อไซมอนนะครับ แล้วก็ไซมอนโดนรถชนตายไปแล้ว โอเค จบคลิปครับ โอเค เจอกันใหม่ทุกคนครับ สวัสดีครับ ยาว โอเค ไป เราต้อง ทำอะไร อ๋อ ให้ถ่ายตัว X กดนั่ง control ไป แล้วอ๋ออันนั้นทำไปต่อแล้วสองอันนี้ นี่ไม่มีอะไร เฮ้ย เป็นหยาบคาย อ่า ไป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 ทำไปต่อเร็วๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นใช่ไม่มีอะไรทั้งนั้นเมื่อกี้ไม่มีอะไรนี่ทำไปต่อแล้วอันนี้ ไม่มีอะไรไป ไปสิ มีอันเดียวใช่ไหมมีอันเดียว อะไร อืม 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 ตาฝาด โอ้ หมดแล้วเนาะมันต้องไปทางนี้ใช่ไหม อ่าฮะมีอันเดียว โอ้ โอ้ นี่อะไรโอ้โหอะไรอ่ะ นี่อะไรเออทำไปต่อนี่อะไรไอ อะไรอ่ะอ่านไม่ทัน มีไหมไม่มีเนาะ ไปไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อ หูฝาดแหละ ไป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 อยู่ไกลใช่ไหมนี้ไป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 โลโลโล อะไรอ่ะ
Where am I?
นั่นน่ะสิ
How did I get here?
นั่นน่ะสิ
Hmm.
โอ้ Lost in the city หลงอยู่ในป่าคอนกรีต โอ้ โอ้ โอ้นี่ดูแรงดีใช่ แบบดู โอ้มีโทรศัพท์ อ๋อต่อยแทนได้แล้วอ๋อเปิดเป็นไฟใช้โทรศัพท์แทนดีกว่า ให้ทำอะไรนะ ถ่ายรูปถ่าย ใครอะทุกคน ไม่มีอะไรเนาะ ไปโค้ด นี่อ่ะ โอเคยังไม่รู้เนาะ ต้องไปทางนี้ใช่ไหมเรื่องนี้ โอเคไปไม่ได้ กด B ทำอะไรนะ อ๋อดู ว่าต้องทำอะไร ทำอะไรยังไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งเดี๋ยวแบตหมด อะไรอุ้ย ฟ้าคะนองไม่มีอะไรไม่มีอะไรหนทางของฉันมืดมิด ก็ไม่ได้มืดเท่าไหร่ไปขี่จักรยานไม่ได้หรอ ไม่ได้ หาโค้ดหาโค้ดหาโค้กหาโค้ดเจอโค้กอืมโอ้กี่โมงแล้วเอ่ยเข็มนาฬิกาไม่มีเข็มเอ่อต้องทำอะไรเนี่ยโอ้วันนี้เปิดมีอะไรไหมมีอะไรให้เก็บไหมมีอะไรให้เก็บไหมขอฟาร์มหน่อยขอฟาร์มหน่อยนี่โอ้อะไรอะหาโค้ดประตูต้องหาโค้ดอันนี้ด้วยใช่ไหมอืมอืมเงียบนี่มีเขียนบอกเลยไหมอ่านไม่ออกอะไรไม่มีโอ้อะไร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 ดอลลาร์พีซี what what ดอลลาร์มันต้องหาสองอันใช่ไหมไหนอยู่ไหนมีไหมไม่มีมีไหมเออไม่มีมีอันนี้มีไหมไม่มีนี่เหรอไม่ใช่อยู่ไหนขี่จักรยานหาไม่ได้เหรอไซมอนวิ่งเอาก็เหนื่อยเนี่ยแล้วรีอย่างช้ามูยังไงอะไรเอ่ย The Beatles ห้าสี่อ่าฮะเอาแค่สองอันนี้ไป ขวางทางไอ้ต่อไปบ้า ติดอะไร ลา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  โอเคแล้วอันไหนคือ password อันไหนคือ อันไหนคือโค้ดอันไหนคือ password อันไหนคืออะไรอันไหนคืออะไร ลองมั่วๆแล้วกัน เนี่ย โอ้ จิวติด ใครเปิดประตู แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งใครเปิดมันอย่าเพิ่งนะขอจดอันนี้ก่อนจิวหนึ่งสามห้าสี่ เดบิต จิวหนึ่งสามห้าสี่เดบิตจิวหนึ่ง โอเคจดแล้วใครเข้ามา ปล่อยนะ มาดิเข้ามาดิ มีไฟด้วยเข้ามา ไม่มีหรอมั้งคิดเองมั้ง เมื่อกี้โค้ดคืออะไรนะจิวหนึ่งสามห้าสี่จิวหนึ่งสามห้าสี่ดีวิตจิวหนึ่งสามห้าสี่เด จิวหนึ่งสามไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกเรากลับไปกันเถอะ วิ่งเลยดีกว่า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  เฮ้ย ไปจะพายนะ ไปได้ไหม ไม่ได้ อ่าหนึ่งสามห้าสี่ใช่ไหมหนึ่ง เรียบร้อย ขี้ ควิกสล็อต เปิด inventory ยังไงนะ ไม่ใช่จะโทรศัพท์ โอ้มีวอลด้วยเหรอ อ๋อกด tab อ่ามาบอกว่าใส่ quick slot ใช่ไหมโทรศัพท์ อ่าฮะ อ่าฮะ โน้ตมีอะไรไหม แล้วมันถือพร้อมกันได้ไหม โอ้นี่นี่ มันแรงใช่ไหมใช้มือซ้ายเนี่ย เออไปก็ได้ อยู่มาบอกให้ถืออาวุธฉะนั้นมันคงจะมีอะไร มันคงจะไม่มีอะไรหรอกเนาะ ไม่อะไรหรอกก็ ไป
What the?
มองไปทางขวา ทำไมอ่ะ มอง ตอนนี้ก็ไปไม่ได้แล้วใช่ไหม ไปก็ไปวะ โอ้โห ทางโคตรแคบ save อ๋ออันนี้ save เหรอ เครื่องอัดเสียงเหรออ๋อ save แล้ว save แล้วโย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  ให้แม่หมดไม่เล่นหรอก อะไรอะหมาเหรอ เปิดไปดูที่อะไรอะ หืม อันนี้ตัวกูอ้าวแต่เมื่อกี้ไม่ใช่ตัวกูสิ ก่อน กูหยิบกูไม่ได้เป็นคนหยิบด้วย ตกกระจายเสียงไม่ออกเลยเมื่อกี้ อะไรอะ อย่า อย่าอะ โอ้
Hell? Who was he?
ไม่รู้
I, I gotta call the police.
อะ อะอะไรอะ ไซมอนเมื่อกี้อะไร ไซมอน
Damn it! No signal.
ก็รู้อยู่แล้วเราว่าคงไม่มีสัญญาณหรอก อะไรเรามาจากทางนี้ใช่ไหม ใช่เรามาจากทางนี้ เออต้องลงทางนี้จริงเหรอเอ้ยอะไรอะ สลิง <gasps> ใช่คิวเหรอใช่ใช่ใช่ อะดรีนาลีน อะดรีนาลีน surge อือหือ ห่วงก็ดีไหมดูเขากำลัง enjoy กับกำแพง อ๋อโอเค เฮ้ย ยาย โอ้ ไม่มีแล้วมั้งมีอะไรไหม มีอะไรไหม มีทางไปต่อเหรอ ทางลงมาวะ ดูทางนู้นก่อน โอ้ โอเคนั้นทางลงมา อืม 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 ต่อ ไปไปไปโอ้โหโอ้โหมุมกล้องอย่ามีอะไรมาโดดตรงหน้า ว จุด save วันนี้พอแค่นี้ก่อนไหมไซมอน ไซมอนบอกลาคนดูหน่อย ได้ครับ โอเควันนี้วันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับนะครับถ้ากดลองนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอามาดูกันว่าไซมอนจะได้กลับบ้านไหม มาม่าโทรหาไซมอนอยู่ตอนแรกอะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม